สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรทุกคนค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาดูที่เราชำไว้นะคะ เป็นเมล็ด มะปรางนะคะ เมล็ดมะปรางนะคะ ขึ้นมา อย่างงามเลยค่ะ ขึ้นมาสามต้นนะคะชำไว้นี่ดึงออกมานะคะ ทีแรกนึกว่าเป็น มะม่วงนะคะ แต่ไม่ใช่นี่เป็นมะปรางนะคะ ที่เราชำไว้นะคะชำไว้แบบไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ก่อนปลูกนะ นี่ค่ะขึ้นมานี่คือเมล็ดมะปรางนะคะเพื่อนๆเมล็ดมะปราง ก็จะเป็นเราชำไว้แบบไม่ต้องแช่นะคะ เป็นพอเราทานแล้วนะคะ เรากินแล้วเราก็ ล้างน้ำนะคะเพื่อนๆล้างน้ำหน่อยนึงให้เมือกเมือกเขาออกแล้วเราก็มาชำลงดินนะคะ อันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสามเมษายนนะคะ สิบสามเมษาก็ ไม่ถึงเดือนนะคะ ไม่ถึงหนึ่งเดือน งอกไวนะคะเพื่อนๆนี่งอกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เราก็ไม่ได้สังเกตนะคะว่า ว่ามันเป็นต้นอะไรงอกออกมานะคะ เราก็ได้แต่มองมองรดน้ำนะคะ พอเรากลับมาดูเอ้า มันต้นจนใบมัน ใบใหญ่แล้วนะคะ ใบจะเขียวแล้วนะคะ พอเราดึงออกมาเราก็เอาลงไปอีกนะคะ เอาปลูกลงไปอีกนะคะ เอาไว้ให้เขาโตนิดอีกนิดนึงนะคะแล้วก็จะแยกกระถางออกมาจากกระถางนี้นะคะ เป็นมะปรางนะคะ มะปรางหวานที่เราซื้อมานะคะ กิโลละหกสิบบาทนะคะ แล้วเราก็จะ เอาเม็ดมาชำไว้ ได้สามเม็ดนะคะ เพื่อนได้สามต้น ทีแรกนึกว่ามันไม่งอกนะคะ ต้องแช่น้ำก่อนหรืออะไรพอเราเอามา เราเอาปลูกลงด้านตั้งนะคะ ทางตั้งนะคะ เราก็เอา ทิ่มลงในดินนะคะ แล้วต้นเขาก็เกิดขึ้นมาลักษณะ แบบนี้นะคะ จะเหมือนเมล็ดมะม่วงนะคะ มะม่วงก็จะเป็นลักษณะงอกขึ้นมา มีสองใบนะคะ สองใบแบบนี้ เราก็จะเอามาไว้ด้านนอกนะคะ ให้โดนโดนแสงแดดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ รดน้ำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ นี่คือมะปรางนะคะ มะปรางเราปลูกโดย ใช้เมล็ดนะคะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดก็งอกไวนะคะ เพื่อนๆงอกไวไม่ถึง ไม่ถึงเดือนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ